Platina Ezel ครับก็เรียกได้ว่าเป็น Ezel ร่างใหม่ที่ผมส่วนตัวนะครับคิดว่าแบบ อยากให้มันเก่งกว่านี้ครับแต่แน่นอนว่าถึงแม้จะออกเทคมาแบบนี้ครับก็ถือว่าไม่แย่ซะทีเดียวนั่นเองครับสำหรับ Platina Ezel ครับเพราะว่าเทคของมันนะครับที่ถ้าเรามีบลอน Ezel อยู่ใน soul ครับมันจะยืน สิบห้า ตลอดเกมครับและจะได้รับ text con กับ auto ทั้งหมดของบลอน Ezel นะครับถ้าเกิดว่า text ของบลอน Ezel ทั้งหมดจะอยู่กับ Platina Ezel ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเทคที่เก่งจริงๆของมันครับก็คือ text Act once per turn ของมันนี่แหละครับที่สามารถที่จะจ่าย ซี บี หนึ่ง หรือยัด Ezel เข้า soul นะครับเพื่อที่เราจะหยิบออเดอร์สิงโตทองนะครับที่อยู่ใน drop ครับขึ้นมือครับถ้าเกิดว่าเราจะไม่มีการหลุดออเดอร์เลยนั่นเองครับตราบใดที่ Platina Ezel นะครับอยู่ในช่อง vanguard นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับก็สามารถจะปัด rear guard แถวหน้าเรา power ห้าพัน ได้ครับแล้วก็ unit นี้จะบวกหนึ่ง cri ครับถ้าเรามี dam สี่หรือมากกว่านั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าความเก่งของเจ้า Platina Ezel นะครับก็ยังเก่งสู้กับ sup ใหม่ล่าสุดของ Blonde Ezel ไม่ได้ครับอย่างเจ้า Feather Slash Dragon นั่นเองนะครับที่ขอแค่เรามี van เป็น Ezel ครับถ้ามาลงช่อง rear guard นะครับจะสามารถที่จะจ่าย ซี บี หนึ่ง ครับเพื่อเลือกที่จะจั่วหนึ่งหรือปรับ drive ของ Blonde Ezel ให้เป็น สอง ได้นั่นเองนะครับเผื่อใครงงนะครับ Blonde Ezel ถ้า jump ride มาจะ drive ลบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรามีเจ้า Slash Feather Dragon นะครับเอ้ยเมื่อกี้ต้นคลิปนะครับเรียกชื่อมันผิดครับถ้าเรามีเจ้า Slash Feather Dragon ลงมาครับจะสามารถจ่าย ซี บี หนึ่ง เพื่อปรับ drive Ezel ที่ jump ride มาให้ twin drive ได้นั่นเองครับพูดง่ายๆครับถ้าเริ่มก่อนก็คือตีสอง drive ใส่เกรดหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับตอนมันตีครับจะ power ปัด ห้าพัน ครับถ้ามันตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าแล้วจะจับมันเตะกับใต้กองได้เมื่อจบ battle นี้มันตีครับแล้วจ่าย สาม จี้เพิ่มเติมเพื่อจั่วหนึ่งได้อีกครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เกิดมาเพื่อจั่วล้วนๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Slash Feather Dragon นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ลองปรับแก้ deck พอสมควรครับให้มันเล่นง่ายและมือใหม่ที่ลองซื้อมาเล่นนะครับก็สามารถเล่นได้แบบง่ายๆแล้วก็จัดได้ถูกมากๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเจ้า Platina Ezel กันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันเลยแล้วกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับบลอนเอเซลครับเบอร์แมนการ์เรตคลิปและสุดท้ายก็คือ ride deck Crest นั่นเองนะครับ ride deck Crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับให้เอาการ์ดใบนี้จากใน ride deck ไปแปะใน Crest zone ครับถ้าเริ่มหลังชาร์จ สาม จี้ครับโดยเรามีจี้สูงสุดได้ สิบ หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและทุกๆ ride phase จะได้ชาร์จ สาม Energy ครับแล้วก็มี text Act once per turn จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งครับ deck นี้เป็น deck ล็อกตัวเริ่มนะครับก็คือต้องเล่นเป็น ride line ราชสีห์ทองคำเซตนี้เลยนั่นเองนะครับคลิปครับถ้าโดน ride ทับถ้าเริ่มหลังจั่วหนึ่งครับส่วนการเรตครับถ้าเกิดมันโดนเบอร์เมน ride ทับครับจะสามารถ search การ์ดออเดอร์สิงโตทองจากใน deck ได้ครับจากนั้นสับกองครับส่วนเทคล่างของการเรตครับไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับแล้วก็เบอร์เมนครับมีเทคสองเทคครับแต่ว่าใช้แค่เทคบนเทคเดียวครับก็คือ Act Vanguard once per turn ครับถ้าใน soul ของเราครับมีทั้งการเรตและคลิปอยู่ครับทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับและเอาเอเซลจากใน ride deck ครับมา ride ในสภาพ stand ครับและจากนั้นจนจบ turn ครับเอเซลตัวนั้น drive ลบหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือ text จำ ride นั่นแหละและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก็คือราชสีห์ผู้เร่าร้อนบลอนเอเซลนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้มี text สาม text ครับ text แรกครับ text con vanguard ครับเราจะไม่สามารถ ride การ์ดใบอื่นได้นอกจากการ์ดที่มีคำว่าเอเซลอยู่ในชื่อการ์ดครับพูดง่ายๆครับถ้าเกิดการ์ดเนี้ยลงช่อง van ปุ๊บเราจะต้อง ride ทับแต่ตัวที่ติดชื่อเอเซลเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ auto vanguard ครับเมื่อเริ่มต้น ride phase ครับถ้าในสนามเรามี unit สามใบหรือต่ำกว่าครับก็คือ van กับ rear สองใบนั่นเองนะครับ soul blast หนึ่งครับเปิด top deck สามใบครับและเลือก unit เกรดสามหรือต่ำกว่าหนึ่งใบครับ call ลงช่อง rear guard ครับและที่เหลือเรียงกับใต้กองนั่นเองนะครับแล้วก็เทคสามครับ auto vanguard ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าครับ ซี บี หนึ่ง เปิด top deck เจ็ดใบครับและเลือก unit การ์ดนะครับที่เป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าสองใบจากในนั้นครับ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ครับและ unit นี้จะได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn จากนั้นสับกองนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดจะเล่น deck สิงโตทอง deck นี้ครับก็ต้องเล่น ride line นี้แน่นอนอยู่แล้วครับได้จำ ride ไวกว่าเพื่อนนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเริ่มก่อนก็คือจะตีสาม wave สอง turn นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะตีห้า wave นะครับตอนที่อีกฝ่ายขึ้นสามนั่นเองนะครับแน่นอนว่า ride line นี้ work ที่สุดแล้วนั่นเองครับเพราะว่าทำให้เรามีบลอนเอเซลอยู่ใน soul นั่นเองนะครับผมต่อมาครับ main deck ครับก็เริ่มที่ใบนี้เลยครับกับร่างใหม่ของเราครับกับเจ้า Platina เอเซลนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้มี text ก็คือ con vanguard ครับถ้าใน soul ของเราครับมีราชสีห์ผู้เร่าร้อนบลอนเอเซลอยู่นะครับ unit นี้นะครับจะได้รับความสามารถ con กับ auto ของเจ้าบลอนเอเซลตัวนั้นทั้งหมดครับและ unit นี้จะได้รับ power บวก สองพัน ตลอดเกมนั่นเองครับซึ่งไอ้บวก สองพัน เนี่ยยืนยัน turn อีกฝ่ายเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี text act vanguard once per turn ครับจะจ่ายค่า cost เป็น ซี บี หนึ่ง หรือเอา เอเซลที่อยู่ในช่อง rear guard ยัดเข้า soul ได้ครับจากนั้นครับเลือกเอาออเดอร์สิงโตทองนะครับจากใน drop เราหนึ่งใบครับขึ้นมือครับและ unit นี้จะได้รับ power บวก ห้าพัน ครับ ถ้าเป็นการอีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับ จะได้รับเทคทั้งหมดนี้ครับ อย่างแรกครับใน turn ของเราครับ unit นี้จะได้รับ text ครับ con vanguard ครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบจะได้รับ power ปัด ห้าพัน ครับ และก็ sub text ที่สองครับ ถ้า damage zone ของเรามี สี่ ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็น เอเซลร่างใหม่ครับที่ถ้าเกิดเรามีเจ้าบลอนเอเซลใน soul นะครับก็จะยืน สิบห้า นะครับ และก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ ถ้ามีบลอนเอเซลใน soul ครับก็คือเราจะได้รับทุก text ของบลอนเอเซลร่างแรกให้กับเจ้า Platina เอเซลตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าเทคยืน สิบห้า ของมันนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรในยุคนี้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าเทคที่เก่งของมันจริงๆนะครับก็คือเทคในการจ่าย หนึ่ง ซี บี หรือเอา เอเซลยัดเข้า soul นะครับเพื่อที่เราจะหยิบเจ้าออเดอร์สิงโตทองวนกลับมาใช้เรื่อยๆนั่นเองครับเท่ากับว่า deck นี้โอกาสหลุดออเดอร์นะครับน้อยมากๆนั่นเองครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้ตี สองหมื่น ได้เลยนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าไอ้ sub text สอง sub text นี้ที่โคตรเก่งมันจะต้องรออีกฝ่ายเป็นเกรดสามก่อนก็เถอะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นครับสำหรับ Platina เอเซลนั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็ผมเกือบลืมไปครับ fun fact นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีเจ้าบลอนเอเซลอะมากกว่าหนึ่งใบครับในกรณีที่เราแบบกด ซี บี หนึ่ง เปิด top เจ็ด แล้ววืดนะครับเราเลือก call แค่หนึ่งใบใช่ไหมเราก็สามารถกด ซี บี ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งครับกรณีที่เรามีบลอนเอเซลสองใบครับเพราะว่าเทคมันจะอย่างนี้เลยครับก็คือเนี่ยเทค Platina เอเซลแล้วก็มี เอเซล หนึ่ง เอเซล สองนั่นเองครับแต่ว่าเอาจริงๆมันค่อนข้างที่จะ bullshit หน่อยนะครับเพราะว่าปกติเราก็จะใช้เทคแค่ เอเซล แค่ตัวเดียวอยู่แล้วใช่ไหมนะครับก็คือ บอกไว้เฉยๆนั่นเองครับ เพราะว่า คิว แอนด์ เอ คนญี่ปุ่นก็มีถามอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะบวก สองพัน ได้ สอง รอบครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับ มันบวก สองพัน ได้แค่รอบเดียวครับ แต่ว่าจะได้ text con auto ทั้งหมดของบลอนเอเซลที่อยู่ใน soul นั่นเองนะครับผมก็เป็น fun fact เล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Platina Ezel นะครับเกรดสามไปต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้านี่เลยครับราชสีห์ผู้เร่าร้อนบลอนเอเซลครับแน่นอนว่าหน้าที่หลักๆครับไม่มีอะไรเลยครับก็แค่เอามายัดเป็นค่า cost ให้กับ Platina Ezel เพื่อที่จะวนออเดอร์สิงโตทองล้วนๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็มีบางเกมเหมือนกันครับที่เราหลุดไอ้เจ้า Platina Ezel นะครับทำให้เราวนออเดอร์ไม่ได้ครับเราก็เอามันมาเพอร์ ride ได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่า text อย่างที่ผมได้บอกไปครับ con vanguard ครับเราจะสามารถ ride ได้แค่ unit ที่ติดชื่อ เอเซลเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ auto vanguard ครับเมื่อเริ่มต้น ride phase ครับถ้าในสนามเรามี unit สามใบหรือต่ำกว่าครับ soul blast หนึ่งเปิด top deck สามใบครับและ call unit เกรดสามหรือต่ำกว่าหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear guard ครับและที่เหลือเรียงใต้กองครับแล้วก็ auto vanguard เมื่อนี้โจมตีใส่ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าครับ ซี บี หนึ่ง เปิด top เจ็ดครับแล้วก็ call unit การ์ดที่เป็นเกรดสามหรือต่ำกว่านะครับสองใบ call ลงช่อง rear guard นะครับและ unit นี้ power บวกหมื่นจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่ว่าเหตุผลที่ใส่เอามายัดล้วนๆอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้ครับเพราะว่าเราอยากจะเอา ซี บี มาให้กับเจ้ามังกรทองที่เป็นการ์ดใหม่ที่เราจะพูดถึงต่อจากนี้นั่นเองนะครับผมต่อมาครับเกรดสองของเราครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือเจ้า Slash Feather Dragon นะครับหรือมังกรทองนะครับติดไป สี่ ใบนั่นเองนะครับเทคมีแค่เทคเดียวครับแต่มี sub text เยอะนะครับก็คือ con ครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Ezel อยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับการ์ดใบนี้จะได้รับทุก text ครับ text แรกครับ auto ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกคือจั่วการ์ดหนึ่งใบครับกับอย่างที่สองครับเลือกราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลที่อยู่ในช่อง vanguard ของเราหนึ่งใบครับจนจบ turn นี้ครับเพิ่มหรือลด drive ของ unit นั้นเป็น สอง นั่นเองนะครับและ auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าครับจนจบ battle นี้ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับแล้วมาจบ battle ครับให้เอาการ์ดใบนี้กลับเข้าใต้กล่องครับและสามารถจ่ายค่า cost สาม Energy เพิ่มเติมเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าการ์ดใบนี้เป็น key หลักใบใหม่ที่ทำให้ deck เอเซลเก่งขึ้นเยอะอย่างมากเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ blast หนึ่งจั่วหนึ่งแม่งปัญญาอ่อนมากครับแต่ว่าอย่ามองแค่นั้นครับให้ลองมองนึกนะครับว่าเราจำ ride เอเซลมาเราได้แค่หนึ่ง drive ใช่ไหมครับเราขอเจ้านี่มา ซี บี หนึ่ง ปรับ drive เอเซลเป็นสองเท่ากับว่ามันจะตีสอง drive ใส่อีกฝ่ายทั้งนั้นที่ยังเป็นแค่เกรดหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับแล้วก็ช่วย deck อย่างมากครับหรือไม่ไอ้ ซี บี หนึ่ง จั่วหนึ่งเนี่ยก็คือช่วย deck ได้เยอะเหมือนกันครับเพราะว่า เอเซลมันมีปัญหาที่มือน้อยใช่ไหมครับการได้ไอ้นี่มาลงโง่ๆ blast หนึ่งจั่วหนึ่งเนี่ยก็คือช่วย deck ได้เยอะเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับตอนที่อีกฝ่ายยืนเป็นเกรดสามแล้วครับไอ้นี่ตีมาก็จะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ครับแล้วก็โดนบังคับเตะกลับใต้กองก็สามารถจ่ายสามจี้จั่วได้อีกนะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับกับ Slash Feather Dragon นั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมานะครับก็คือเจ้าอัทลัสนะครับที่เป็น promo นะครับติดไป สาม ใบนั่นเองนะครับผมการมินิมีเทคก็คือไม่หนีโจมตีครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่า เอเซล อยู่ในชื่อการ์ดครับเลือกกดเทคดังใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกครับโยน text ให้ vanguard นะครับ vanguard ตัวนั้นจะได้รับ text con vanguard ครับ con vanguard ครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบจะได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับถ้าเราเลือกใช้ความสามารถนี้ครับเมื่อจบ battle ครับที่อยู่นี้ตีครับเตะการ์ดใบนี้กลับเข้าใต้กองนะครับแล้วก็ sub text ที่สองครับเราสามารถเลือก rear guard แถวหลังครับที่มีแค่ clan โกพาลาดินนะครับสามารถดีดการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้เมื่อจบ battle นั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าการ์ดนี้ติดไป สาม ใบครับ แต่แน่นอนว่า sub text ที่เราจะเลือกส่วนใหญ่ก็คือปัด rear แถวหน้า ห้าพัน ใช่ไหมนะครับ เพราะว่าตอนเราเริ่มก่อนนะครับมันจะตี สาม wave สอง turn ติดนะครับไอ้นี่ก็เอามาช่วยปัดพาวให้ สาม wave ของเราตีแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน sub text ที่ สอง อันนี้ก็คือเอามาเคสเจอแบบ deck ยิงซะมากกว่าครับ ก็คือดิดดินเดรเรากลับขึ้นมือนะครับ หรือในเคสที่เรามี unit ในสนามครับมากกว่า สี่ ใบครับไอ้นี่ก็เอามาช่วย deck ได้เยอะเหมือนกันนั่นเองครับเพื่อที่เราจะกด text เมื่อเริ่มต้น ride phase ของบลอนเอเซลได้นั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือ cycle ที่ใส่ใน deck นี้ครับก็เริ่มที่เจ้านี่เลยครับเห็นหน้าเป็นเดกะคุงแบบนี้แต่การ์ดใบนี้ก็คือเทสฟอร์ของเรานั่นเองนะครับแน่ว่ามี text con อันแรกครับการ์ดใบนี้ถือว่าชื่อเป็นเทสฟอร์นะครับแล้วก็มี text con ครับถ้า vanguard ของเราเป็น Nation Cater Sanctuary ครับการ์ดใบนี้จะได้รับทุก text ครับ text แรกครับ auto ครับเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากความสามารถของ unit card ครับถ้า turn นี้เราได้ normal order ครับ soul blast หนึ่งเปิด top deck ห้าใบครับเลือกการ์ดหนึ่งใบครับที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเป็น unit card ครับให้ call ลงช่อง rear guard ครับถ้าการ์ดใบนั้นเป็น normal order ครับให้เอาขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับแล้ว auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าครับถ้าสมมติว่าเรามี unit ในสนาม สี่ ใบหรือมากกว่าครับจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ power บวกหมื่นนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเหตุผลที่ใส่มาครับเพราะว่าด้วยความที่ deck เนี้ยมันวน normal order สิงโตทองทุก turn อยู่แล้วครับการที่เราจะเล่นการ์ดเนี้ย soul blast หนึ่งเปิด top ห้ามันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับถ้ารวมผนวกกับเมื่อเริ่มต้น ride phase ของบลอนเอเซลอีกนะครับก็คือเราสามารถที่จะปูบอร์ดได้ถึงโอ้โหสามใบนะครับขั้นต่ำสามใบต่อ turn เลยครับถือว่าเก่งมากๆครับกับเดคาคุง skin เทสฟอร์นั่นเองนะครับต่อมาครับ cycle เป็นสุดท้ายนะครับที่เป็นเกรดสองที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ Ace Unit นั่นเองนะครับ Ace Unit เป็นการ์ดประเภทที่สามารถใส่ได้แค่ใบเดียวใน deck ครับแล้วก็มี Unique Skill ที่ใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ fight ครับโดย Unique Skill ของการ์ดใบนี้ครับมีเทคก็คือเมื่อนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากช่วง Battle Phase ครับจนจบ turn นี้ครับ unit นี้ Power ปัด ห้าพัน ครับและจ่าย สาม Energy ครับเปิด Top Deck เจ็ด ใบครับและเลือกการ์ดหนึ่งใบครับที่เป็น Normal Unit ที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับพอลงช่อง rear guard ครับจากนั้นครับทำการเลือก unit ที่ call ลงมาหรือ unit นี้ครับสามารถที่จะทำให้ unit นั้นครับได้รับ text จนกว่าจะจบ turn อีกฝ่ายครับก็คือ con rear guard ครับ unit ตัวนั้นจะไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดอีกฝ่ายได้จนกว่าจะจบ turn อีกฝ่ายนั่นเองนะครับจากนั้นทำการสับกองครับแล้วมี text auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีนะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายมันเกรดสามหรือสูงกว่าครับจนจบ battle นี้ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับถ้าเรามี rear guard ในสนาม สี่ ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้จะ power ปัดอีก ห้าพัน นั่นเองครับแน่นอนว่าเหตุผลที่ใส่มาเพราะว่า unique skill ของมันก็คือเจ้า เทสฟอร์ นั่นเองนะครับก็เป็น เทสฟอร์ ไปที่ ห้า ใน deck เรานะครับแต่แค่มันจ่ายจี้นั่นเองนะครับหรือก็ไม่ใช่แค่นั้นครับลงมากด unique skill ก็เป็นตัวตี สิบห้า ง่ายๆครับและยิ่งถ้าเกิดอีกฝ่ายนะครับเป็นเกรดสามนะครับก็จะเป็นตัวตี ยี่สิบห้า เพิ่มมา สามสิบห้า นั่นเองครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตีที่โคตรแรงนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ unique skill ยังสามารถจะชี้ไอตัวที่ call ลงมาจากเทคมันหรือตัวมันเองครับให้ได้รับ resist อีกนั่นเองนะครับแต่เอาจริงๆไอ text resist อะมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะไอตัวที่ call ลงมาจากเอเซลก็โดนเตะกลับจากเทคของดินเดรนอยู่แล้วนั่นเองนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับแน่นอนนะครับตัวแบกเอเซลครับก็คือเจ้าดินเดรนนะครับติดไป สี่ ใบนั่นเองนะครับเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้า vanguard ของเรานะครับมีแค่ clan เดียวนะครับ soul blast สองหงาย dam หนึ่งครับแล้วก็ auto rear guard ครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการ boost ครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่าเอเซลอยู่ในชื่อการ์ดครับทำการเตะ rear guard ที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับกลับเข้าใต้ deck ครับเพื่อที่ stand มันนั่นเองนะครับเผื่อใครงงนะครับอ่ะ เซลกออนอยู่ข้างหน้าครับดินเรนอยู่ข้างหลังครับนี่ boost ไปปุ๊บใช่ไหมเทคของดินเรนครับจะเตะเซลกออนกับใต้กองครับแล้วก็ดินเรนที่อยู่ข้างหลังจะลุกมานะครับเพื่อ gen wave ต่อนั่นเองครับเป็นตัว boost ให้กับ wave ใหม่ต่อไปของเรานั่นเองนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเจ้าดินเรนก็คือตัวแบกของ เอเซลนั่นเองนะครับเพราะว่าทำให้ wave ที่ สี่ กับ wave ที่ ห้า ของเรามีตัว boost นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับการที่มันเตะ unit ที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับกลับเข้าใต้กองครับทำให้เทคเมื่อเริ่มต้น ride phase ของ เอเซลนะครับที่แพลนติน่าไปก๊อปมาครับมันค่อนข้างที่จะเปิด top สาม call board ฟรีได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับดินเรนครับถึงแม้ไอเทค soul blast สองไง dam จะไม่ได้ใช้ก็เถอะครับเพราะว่า deck เอเซลครับมันค่อนข้างจะ soul blast บ่อยทุก turn อยู่แล้วครับในกรณีที่เรากดเทคเมื่อเริ่มต้น ride phase ของมันนั่นเองนะครับผมเกรดหนึ่งสามัญใบต่อมาครับก็คือเจ้านี่เลยครับกับเซลกาออนครับติดไป สี่ ใบนั่นเองนะครับผมเทคของมันครับเมื่อนี้ทำการ boost ครับถ้า rear guard ของเรามากกว่าอีกฝ่าย หรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ครับจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับจากนั้นครับเราสามารถจ่ายค่า cost เพิ่มเติมในการบึ้มตัวเองครับเพื่อที่จะเปิด top deck สองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กล่องนั่นเองนะครับเจ้าเซลออนอ่ะเล่นกับ deck นี้ work มากๆเลยครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้า Platina เอเซลของเราครับมันวนเจ้าออเดอร์อย่างออเดอร์สิงโตทองแทบจะทุก turn อยู่แล้วนั่นเองนะครับทำให้ไอเนี่ยกลายเป็นตัว boost สิบสาม ต้นเกม และก็ตลอดกาลได้เลยนั่นเองนะครับเทคที่โคตรเก่งของมันนะครับก็คือการที่มันบึ้มตัวเองเปิด top สอง หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองครับเป็นการเพิ่มมือและก็เป็นการรีดกองภายในตัวด้วยนั่นเองครับก็เป็นตัวเติมมือให้กับบลอนเอเซลนั่นเองนะครับต่อมาครับ พี จี ไม่ทิ้งมือครับติดไป สาม ใบนั่นเองนะครับผมเทคมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่าเราต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับก็คือสมมุติว่าเรามีมือเหลืออยู่แค่ สอง ใบครับก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับเลือกปา พี จี ใบนี้ไปกาดเราจะเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ พี จี นั่นเองนะครับกลับไปต่อมาครับ Elementaria Sanctitude เวอร์ชัน Triple Drive นั่นเองนะครับ ถ้า vanguard อีกฝ่ายมีความสามารถ Triple Drive ครับ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับ ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับ ก็เป็น พี จี ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอสองใบห้าม Sentinel ห้ามเกตนั่นเกตนี่การ์ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้เจ้า Sanctitude เนี่ยติดเป็น Double Craze ก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ Love and Berry ก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าเหตุผลที่ผมเลือกติดเป็น Triple Drive นะครับ เพราะว่าไอ้ Triple Drive เนี่ยมัน reprint มาบ่อยกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผม ต่อมาครับออเดอร์ใบอื่นที่ใส่ใน deck นี้ครับก็เริ่มที่นี่เลยครับกับออเดอร์สิงโตทองครับติดไป สอง ใบครับ เราจะได้การ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี vanguard ที่มีคำว่า เอเซอยู่ในชื่อการ์ดครับ เมื่อได้การ์ดใบนี้ครับเปิด top deck เจ็ดใบครับและเลือก unit การ์ดนะครับที่เป็นเกรดสามหรือต่ำกว่า หนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ครับและจนจบ turn unit นั้น power ปัด ห้าพัน ครับจากนั้นสับกองครับแน่นอนว่าเทคมันมีแค่นี้เลยครับเปิด เจ็ด call หนึ่งนะครับแล้วก็ไอตัวที่ call ลงมา power ปัด ห้าพัน นั่นเองนะครับและด้วยความที่ deck เนี้ยไอ Platina เอเซลของเราอะมันวนออเดอร์นี้ใช้ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีเหตุผลนะครับว่าทำไมเราจะไม่ใส่ออเดอร์นี้นะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแย้งผมนะครับว่าเฮ้ยพี่ใส่แค่หนึ่งใบก็พอมั้งในเมื่อมันวนได้ทุก turn นะครับแน่นอนว่าผมเคยมีเคสหนึ่งครับที่มันตก dam ครับแล้ว deck แม่งซึมไปเลยนั่นเองครับเผื่อใบหนึ่งตก dam ไงแล้วก็เราก็เก็บใบหนึ่งไว้จาก search จากไล่ๆเกณฑ์หนึ่งอย่างกาเลตใช่ไหมครับแล้วก็ เอามาวนเล่นกับ Platina Ezel เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือ Regalis Peace นะครับ ก็คือเจ้านี่แหละครับ กับ Twin Cast นั่นเองนะครับผม เมื่อได้การ์ดใบนี้ครับ เลือก unit ที่ถูกโจมตีหนึ่งใบครับ unit นั้น power บวกหมื่นจนจบ battle ครับ ก็เป็น shield หมื่นนั่นแหละ แล้วก็มี text con ครับ ก็คือการ์ดใบนี้สามารถได้ความสามารถ auto ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ออเดอร์ Regalis Peace ใบนี้ได้นะครับใน fight นี้ครับ auto ใน drop ครับ เมื่อ unit ของคุณถูกโจมตีครับ move การ์ดใบนี้จากใน drop ครับ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบที่ถูกโจมตีครับ unit นั้นจะได้รับ power บวก ห้าพัน ต่อเกรดของ unit นั้นจนจบ battle นั่นเองนะครับไอ text con เนี่ยเผื่อใครงงนะครับก็คือสมมุติว่าเราได้การ์ดใบนี้ไปการ์ดแล้วใช่ไหมครับเป็น shield หมื่นใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดอีกฝ่ายตีมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเราจะ move การ์ดนี้จากใน drop นะครับแล้วสมมติว่าเราไล่การ์ดใบนี้จากใน drop นะครับไปการ์ดให้กับ เอเซลนะครับก็คือ move การ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็น shield หมื่นห้ากับ เอเซลครับ เอเซลก็จะยืนยี่สิบแปดนั่นเองครับจนจบ battle นะครับซึ่งในอันนี้ผมต้องบอกเผื่อมือใหม่เลยครับเพราะว่าหลายๆคนมักเข้าใจผิดครับก็คือแบบไล่การ์ดใบนี้ไปแล้วก็ move จาก drop ได้เลยครับอันนี้ไม่ใช่ครับมันคือ resolve ไม่ทันนั่นเองครับก็คือใบนี้ไล่ไปก่อนครับเป็น shield หมื่นนะครับจากนั้นอีก wave หนึ่งตีมาเราถึงจะ move ได้นั่นเองนะครับเป็น shield หมื่นห้าให้กับเรานั่นเองนะครับก็เป็นการที่กันได้ สอง รอบตามชื่อของมันเลยครับกับ Twin Cast นั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของ trigger ก็เริ่มที่ over ของเราก่อนครับก็คือเจ้าวอลนัทนะครับติดไป หนึ่งใบครับความสามารถเพิ่มเติมของวอลนัทนะครับก็คือเลือก rear guard ที่อยู่ในสภาพ stand ของเรา หนึ่งใบครับจนจบ turn นี้ครับ rear guard ใบนั้นจะได้รับ text auto rear guard once per turn ครับเมื่อจบ battle ที่ rear guard ใบนี้ตีครับจะสามารถ stand ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเราไม่มี rear guard ที่ stand อยู่ให้ชี้ครับเราสามารถที่จะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับและเลือก unit card จากบนมือเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับแต่ว่า rear guard ที่ call ลงมาจาก text เนี้ยจะไม่ได้ text ตีลุกตีลุกนั่นเองนะครับแล้วก็คริยาโซสี่ใบครับเมื่อจบ battle ที่ boost ครับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul ครับแล้วเลือก unit ของเราหนึ่งใบครับ power ปัด สองพัน ครับคริวานิลาสี่ใบครับ front shield สองหมื่น ติดไป สาม ใบครับ con guardian ครับถ้าไม่การอีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับ shield ปัดเพิ่ม ห้าพัน เป็น shield สองหมื่น ครับคิวกัน wave สองใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ของอีกฝ่ายครับที่ตีมาครับตีเป็นครั้งที่ สอง หรือมากกว่านะครับจนจบ battle นี้ shield ปัดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือฮิววานิลาสองใบนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าเหตุผลที่โอเวอร์เล่นเป็นวอลนัทนะครับเพราะว่า deck เนี้ยไอ text ของบลอนเอเซลนะครับที่แพนติน่าไปก๊อปมา มันคือเปิดเจ็ด call สองใช่ไหมครับเนื่องว่าไอ wave ที่ สี่ กับ wave ที่ ห้า มันอ่ะมันก็จะเป็น rear ที่ลุกได้ใช่ไหมครับเล่นวอลนัทก็เลยตอบโจทย์กว่านั่นเองครับส่วน front นะครับก็คือเอามาให้ wave สี่ wave ห้าของเราแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับส่วนคิวกัน wave ที่ติดไป สอง ใบนะครับเพราะว่า meta patch เนี้ยส่วนใหญ่มาเป็น deck wave นะครับก็แน่นอนว่ามีทั้งฮารูลูนะครับที่เป็น deck ที่มาใหม่ในบล็อกเก้านะครับหรือว่าจีรัวนะครับหรือบราฟซาก้าเองก็เป็น deck wave เหมือนกันหรือแบงค์ไมก็เป็น deck wave นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ deck ที่ผมกล่าวมาครับก็คือเป็น deck wave ที่ rear มันตีลุกตีลุกนั่นเองนะครับไม่ได้เป็น rear ที่ call มาใหม่นะครับก็แน่นอนว่าการที่ติดเป็นฮิวกัน wave มันค่อนข้างที่จะ work กว่ามากเลยนั่นเองนะครับผมนี่แหละครับก็คือ deck profile ของเจ้า Platina Ezel ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับมาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมแล้วนั่นเองครับแน่นอนครับว่าเอเซลครับการมาถึงของร่างใหม่อย่าง Platina Ezel ยังไงเราก็ต้องเริ่มก่อนอยู่แล้วนั่นเองครับถ้าเริ่มหลังนะครับก็ซึมหน่อยนั่นเองนะครับจบกันหนึ่งใบครับโอ้โหแพนติน่าสองใบเลยเหรออ่ะติงคีไปก็ได้ครับแล้วเราก็จะ ride เป็นการ์เรตครับจากนั้นผ่าน turn แล้วเราก็ได้มาเช็คไปโอ้ดินเดรนครับสวยได้ไงอ่ะจบกันหนึ่งใบอ่ะผมเชื่อว่ายังไงผมก็จะเปิด top เจอเทสฟอร์แล้วไงอ่ะผมทิ้งเป็นเทสฟอร์ไปครับ แล้วเราก็จะ ride ครับเป็นในส่วนของเจ้าเบอร์เมนครับ อ่ะชาร์จสามจี้ด้วย เดี๋ยวลืมนะครับ skill กาเลตครับโดนเบอร์เมน ride ทับครับ เอาออเดอร์สิงโตทองขึ้นมือครับอ่ะคุยออเดอร์สิงโตทองกันอยู่ไหน นี่เจอแล้วออเดอร์สิงโตทอง จากนั้นสับกองครับ แน่นอน skill ของเบอร์แมนครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีคลิปกับกาเรตใน soul นะครับ เราจะสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อ Superior Ride เป็นบลอนเอเซลได้ครับ ก็แน่นอนว่าเราทิ้งแพตติน่าไปเลยครับ ถึงจะเสียดายหน่อยก็เถอะ แล้วก็จำครับเป็นบลอนเอเซลนั่นเองนะครับ อ่ะเยบหน่อยแล้วกันนะครับ จากนั้นอย่ารอช้าครับ เราได้ออเดอร์สิงโตทองครับ เปิด top เจ็ดใบครับนี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ กับเจ้าเทสฟอร์ของเราครับเดกาคุงนะครับ อ่ะเจ็ดใบ เราจะ call เป็นเทสฟอร์ครับ จากนั้นสับกองครับ จากนั้นกด skill เทสฟอร์ครับ soul blast หนึ่งครับ top ห้าครับ อ่ะ เราอยากจะให้เอเซลมีสอง drive ครับ เราจะ call เจ้า slash flutter dragon นะครับ หรือมังกรทองลงมานั่นเองนะครับผม จากนั้นครับ text ของ slash flutter dragon ครับ ถ้าเกิด van เป็น เอเซลเกรดสามหรือสูงกว่าจะได้รับทุกเทคนั่นเองนะครับ ก็คือ text มาเข้าสู่ช่อง rear guard ซี บี หนึ่ง ครับ จะเลือกจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือปรับได้ของเจ้าบลอนเอเซลของเราเป็น สอง นั่นเองนะครับ เลือกปรับได้เอเซลครับเอเซลจะได้มี twin drive ครับ และ call เซลก็ออนมา แน่นอนว่ามือเรามีแค่ สาม ใบครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าอีกฝ่ายยังเป็นเกรด หนึ่ง อยู่นั่นเองนะครับหวดไปเลยครับ สิบสาม สอง drive ครับ twin drive heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage ข้างนี้ยังไงก็แรงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะปัดให้กับเจ้า slash feather dragon นั่นเองนะครับ second check เป็น t e d four อีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไร จากนั้นครับให้ slash feather ตีครับ จะตีออก สองหมื่น และข้างนี้เซลก็ออนนะครับ เนื่องจาก turn นี้เราไล่ออเดอร์จะปัดอีก ห้าพัน ครับ เป็น ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ จากนั้นกด skill ของเซลก็ออนบึ้มตัวเอง top สองครับ เอาแสงถูดขึ้นไว้ก่อนแล้วกันกันตายนะครับ กับอีกหนึ่งใบใต้กองครับ จากนั้นผ่าน turn ครับ จบ turn ไปนั่นเองครับ เราก็อ่ะ อุ้ยเทสฟอร์เราตุยนะครับ เขาไม่อยากให้มี rear นะครับ แล้วก็เอื้อบอลเอเซลครับเชื่อคีนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไร จากนั้นเข้า turn ของเราครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ จากนั้นครับ เราจะกด skill เมื่อเริ่มต้น ride phase ของบลอนเอเซลครับ ถ้าเรามี unit ในสนาม สาม ใบหรือน้อยกว่าครับ อันนี้มีแค่ สอง ใบ soul blast หนึ่ง top สามครับ โอ้โห อ่ะ ลงไปเลยครับบลอนเอเซลครับ จากนั้นที่เหลือเรียงใต้กล่องครับ และจะเข้าสู่ช่วง ride phase ครับ แล้วก็ ride ไปเลยครับ สิงโตร่างใหม่ของเราครับ อย่าง Platina เอเซลครับ Platina เอเซลบอกว่าถ้าใน soul เรามีบลอนเอเซลอยู่ครับ การ์ดใบนี้จะได้รับความสามารถ con กับ auto ของบลอนเอเซลทั้งหมดครับ และ power บวก สองพัน ตลอดเกมครับ ก็จะยืน สิบห้า ครับ แน่นอนว่ามือเรานะครับเทสฟอร์ก็ใช้ไม่ได้เซลก็ออนก็ต้องปูบอร์ดมากกว่าเขา เราจะทำไงดีนะครับ แน่นอนว่าผมมีวิธีครับ กด skill ของบลอนเอเซลครับ Text Act once per turn จะ ซี บี หนึ่ง หรือเอา เอเซลยัดครับ เมื่อกี้เราเปิด top สามเจอ เอเซลใช่ไหมครับ เราเอา เอเซลยัดไปเลยครับ ชึบ จากนั้นครับหยิบออเดอร์สิงโตทองจาก drop หนึ่งใบขึ้นมือครับ นี่ และทีนี้เจ้าแพลติน่าก็จะปัด power อีก ห้าพัน ครับ จากนั้นอย่ารอช้าครับไล่ออเดอร์สิงโตทองครับ เปิด top เจ็ดครับ อืออ่ะ ในเคสนี้ เราต้องเอาดินเดรนก่อนนะครับ อ่ะ call ดินเดรนมา จากนั้นสับกล่องครับ และดินเดรนก็จะปัดอีก ห้า บาทนั่นเองนะครับ จากนั้นเรา call เทสฟอร์ skill เทสฟอร์ของเดกาคุงครับ soul blast หนึ่งอ่ะแล้วก็ soul blast เจ้าเบอร์มันไปเลยครับ top ห้า call หนึ่งครับ จริง choice นี้ไม่แย่นะ เรา call มาก็ได้ครับ เจ้า slash feather dragon นั่นเองนะครับเดี๋ยวสับกอง จากนั้นใช้ text slash feather dragon ครับ ซี บี หนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วเป็น พี จี นะครับ แล้วก็ call เซลก็ออนลงมาครับ และ turn นี้เราก็จะยังตีแค่สาม wave อยู่นั่นเองนะครับ ก็ตีไปเลยครับ สองหมื่น เซลก็ออนปั่นอีก ห้าพัน ครับ เป็นตัว boost สิบสาม ครับ เป็น สามสิบสาม สองได้ครับ twin drive ตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้ไม่มีอะไร โอ้โห ซึมเลย จากนั้นครับเทคเซลออน ดึงตัวเอง top สอง อู้เพออ่ะ ขึ้นมือใต้กล่องนะครับ Slash Feather ตีอยู่แค่ หมื่น ครับ เบาๆอยู่ครับตอนนี้ เจ้าเดกาคุงตีครับ เดกาคุงจะตีออกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ จากนั้น skill ดินเดรนครับ เตะเดกาคุงกลับครับ เพื่อที่ดินเดรนจะจับลุกนั่นเองครับ จากนั้นจบ turn ครับ เอเซลก็จะยืน สิบห้า นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ damage check ไปครับเฮือคีนะครับ อ่ะเรา Slash Feather ไปเสร็จนะครับปา front ไป heal กัน wave นะครับ อ่ะแล้วก็ เข้าอีกสัก สอง dam แล้วกันนะครับเพื่อลุ้นตก heal โอ้โหเซลออน โอ้ heal trigger เนี่ยโชคดีครับ อ่ะฟื้นฟูหนึ่งแต้มก่อนนะครับผม Stand and draw โอ้โห Twin Cast ชาร์จสาม Energy ครับ เมื่อเริ่มต้น Ride Phase ครับ อ่ะ soul blast บอลเอเซลออกไปสักตัวก็ได้ เปิด top สามครับ โอ้โห อ่ะ เรา call ดินเรน ที่เหลือใต้กองนั่นเองนะครับ จากนั้น เราจะ Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น ครับ แน่นอนว่าตอนนี้เราไม่มีเอเซลขยับแล้ว แต่ว่านั่นหาใช่ปัญหาไม่นะครับ ซี บี หนึ่ง ของ Platina ครับ เราจะหยิบออเดอร์สิงโตทองขึ้นมือนั่นเองนะครับปุ๊บ นี่เราก็เล่นวนออเดอร์ไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ แล้วก็เอเซลจะปัดอีก ห้าพัน ครับ และถ้ามันการอีกฝ่ายเป็นเกรด สาม หรือสูงกว่าครับ van ก็จะได้รับ text con นะครับ ก็คือ rear guard แถวหน้าจะปัดอีก ห้า บาท แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ ถ้า damage zone เรามี สี่ ใบขึ้นไป unit นี้ critical บวกหนึ่งครับ เรียกว่าแบบทรงพลังมากครับ ไม่รอช้าครับ ไล่นี่ต่อเลยครับออเดอร์สิงโตทองครับ ทำการเปิด top เจ็ด ใบครับ โอ้โหถือว่ามือดีอยู่เนี่ย อ่ะ เรา call Ace unit ลงมาครับ Ace unit จะปัด power อีก ห้า บาทครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ Unique Skill ครับ จ่าย สาม Energy ปัดอีก ห้า บาท เปิด top deck เจ็ด ใบครับ โอ้ ตอนแรกวืดเลยแหละ trigger ล้วน อ่ะ เรา call เซลกออนลงมาครับ เราจะชี้หนึ่งตัวครับ จะได้รับ resist เอาจริงๆชี้ไม่ชี้ไม่สำคัญหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเตะกับบอร์ดอยู่ดีแหละครับ แต่ว่าเราชี้เซลกออนเป็น resist ไปก็ได้นั่นเองนะครับ เราก็จะเข้าสู่ช่วง Battle Phase แล้วนั่นเองนะครับ เริ่มจากให้ข้างนี้ตีก่อนครับกับ Slash Feather Dragon นั่นเองนะครับ Slash Feather Dragon มีเทคก็คือ ถ้าอย่างนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าครับ จะ power ปัดอีก ห้าพัน ครับ ถ้าเกิดมันปัด ห้าพัน ก็คือต้องบังคับเตะมันกลับใต้กองและจ่าย สาม จี จั่วนั่นเองนะครับ ก็จะตีอยู่ที่ สามเป็นแปด ครับ แน่นอนว่า skill สองตัวนี้มันทำงานพร้อมกันนั่นเองนะครับ ก็คือไอเนี่ยจะเตะกลับใต้กอง แล้วก็จ่าย สาม จี จั่วด้วย ฟึบ แล้วก็ดินเรนก็จะเตะมันกลับใต้กอง และดินเรนก็จะลุกนั่นเองนะครับผม ต่อมา Ace Unit ของเราครับ Ace Unit เมื่อตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่า power ปัดอีก ห้าพัน ครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามี rear guard สี่ใบในสนามปัดอีก ห้าพัน ครับ Ace Unit เราก็จะตีแรงเป็นพิเศษเลยครับ คือ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสามพัน ครับ ตีเสร็จ skill ดินเรนเตะ Ace Unit แล้วกลับใต้กองครับ แล้วก็ลุก ต่อมา แพลนติน่าตี ชุบ reset พลังกลับก่อนนะครับ ฟึบเทคเซลก็ออน อ่ะปัดอีก ห้าพัน นะครับ skill ของบลอนเอเซล นะครับ เทคนี้ใช้ได้แล้วนั่นเองครับ ซี บี หนึ่ง เปิด top เจ็ดครับ อ่ะ เรา call เป็น Slash Feather Dragon แล้ว call เป็นเจ้าตัวนี้ครับ จากนั้นสับกองครับ Platina Ezel จะ power บวกเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับปึ๊ช นี่ก็จะตีออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ Slash Feather Dragon ครับ ซี บี หนึ่ง จั่วหนึ่งครับ โอ้โห จั่วคีไม่น่าดีใจเลย แล้วก็ตีนะครับสองได้สองคีครับ First check คีนะครับ อ่ะ เราอให้ Slash Feather Dragon แล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวข้างนี้มันจะแรงสุดอยู่แล้ว ปึ๊บ Second check Heal Trigger อ่ายังดีหน่อยครับฟื้นฟูหนึ่งแต้มครับ สมมุติอีกฝ่าย พี จี มานั่นเองนะครับ ปึ๊บ พลังก็ให้ Slash Feather Dragon ไปนั่นเองนะครับผม จากนั้นเซลกออนบึ้มตัวเอง top สอง นั่นก็เหลือแต่ trigger แล้ว จากนั้นตัวนี้ตีครับ skill ครับ ถ้าว่าเราเป็น A Cell ครับ เลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ผมเลือกกดเทคเป็นเมื่อนี้โจมตีครับ จะโยนเทคคอนให้ van ครับ ก็คือ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบจะได้รับ power ปัดอีก ห้าพัน ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นเองครับ ก็จะตีอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ จากนั้น skill ดินเดรน เตะตัวนี้กลับ แล้วก็จับมันลุก แล้วสุดท้ายครับ Slash Feather Dragon ครับ Slash Feather ครับ เมื่อตีปัดอีก ห้า บาทครับ ก็จะออกอยู่ที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้า หกหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับ จากนั้น Slash Feather จุ๊บ จั่ว ดินเดน ลุกครับ แล้วก็จบ turn นั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็คือวิธีการเล่นเจ้า Platina Ezel นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเซตนานพอสมควรเลยครับ กว่าจะได้ combo ที่เฉียบขาดแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่พอ jump ride รอบนี้ก็คือกลบจุดอ่อนได้เยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าการมาถึงเจ้า Slash Feather Dragon เองเนี่ยก็ช่วย deck ได้พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้า Platina Ezel นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ถือว่าเก่งแบบปานกลางแล้วกันเบเบนะครับประมาณ tier C tier D นะครับ แต่โดยรวมครับ deck เนี้ยผมแอบจะเสียดายหน่อยนะครับที่เทคส่วนใหญ่ของ deck Ezel ครับมันต้องรอ vanguard อีกฝ่ายมันเกรดสามหรือสูงกว่าครับทำให้การ jump ride ของมันครับมันค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยครับเพราะมันตีแค่ สาม wave เท่านั้นนะครับแน่นอนว่าเทคในการปัด rear แถวหน้าเรา ห้าพันเนี่ยต้องรอ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามอีกครับแน่นอนว่าก็แอบเสียดายอยู่ครับการมาถึงของ Platina Ezel ในบล็อกนี้ก็ไม่แบบไม่ได้เก่งโดดเด่นอะไรขนาดนะครับแต่แน่นอนว่าความเก่งมันชดเชยมาการที่เราสามารถวน normal order ได้ทุก turn เนี่ยครับถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับโดยรวมมันเป็น deck ที่แบบเล่นได้กลางๆ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมครับทำให้การ jump ride ตอนเริ่มก่อนนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับทั้ง Slash Feather Dragon ครับที่มีเทคในการปรับได้ของเจ้า Ezel นะครับเป็น สองนะครับตอนที่เรา jump ride มานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเจ้า Slash Feather Dragon นะครับก็ยังมีเทคในการจั่วจำนวนมากนั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเอามากลบข้อเสียของ Ezel นะครับที่ไม่ค่อยมีมือได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าต้นเกมของ Ezel มันเสียมือเยอะไง การได้เจ้า Slash Feather Dragon มาช่วยกลบจุดอ่อนในจุดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย